สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิมกะได้ปลานี่แหละเนาะเธอเนาะเลือกเรียบร้อยแล้วพุ่นนะพี่น้องปลาเป็นปลา ซิวค่ะเบิ่งพี่น้องพุ่นนะปลาซิวเนาะค่ะเขาก็เลือกเรียบร้อยสะอาดล้างน้ำเรียบร้อยละเขาก็มาเตรียมมาเนี่ยค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดหมกใบตองเนาะค่ะแล้วก็ใบตองก็ตัดมาแล้วเนาะเธอเนาะ ใบตองหมกปลาซิวค่ะข้าวแลงสาวเฉิมช่วงนี้สาวเฉิมกินแต่ปลาก่อน เพราะว่าไอ้อันนี้ยังบ่หายดีก็สิกินแต่ปลา เครื่องเขาก็จะมีเนี่ยแหละค่ะเครื่องหมกก็มีตะไคร้นี่ล่ะ หอมแดงพริกแห้งบักผักอีตูค่ะ
ซอยตะไคร้
หอมๆแล้วก็สิปิ้งแซ่บๆเนาะ อืม ตำเลยนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมนูกินแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะพี่น้องเนาะ อยากสิกินหยังก็คิดอยากหยังก็เฮ็ดกินไปค่ะตามชีวิตของเราแต่ละมื้อแต่ละเว็นไปผู้เพิ่นสะดวกซื้อเพิ่นก็ซื้อกินง่ายๆ แนวใดมีความสุขก็เฮ็ดนั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อกินก็ได้หรือว่าเราสิซื้อมากินก็ได้แต่ว่าส่วนหลายสาวเฉิมก็ได้มาแล้วมันก็มีความสุขดีค่ะได้มาปรุงอาหารให้พี่น้องได้รับชมนำกันนำก็ มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ซอยหอมใส่กัน หอมหน่อยนึง ให้มันหวานเพิ่มความหวานเพิ่มความหอม ผักอีตู่ก็หอมแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราก็สิใส่หอมนำหน่อยนึง ปลากะมีนำทุ่งนำนาเราค่ะ อยากกินอิหยังก็ไปหาได้อยู่ค่ะพี่น้องมีปลามีหอยมีกุ้งมีหยังก็ได้กินหมดอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าเราคิดอยากอิหยังแล้วเราก็ลงมือไปหาแล้วก็พอได้มากินซาสิกินเนี่ย ซาสิกินนี่ก็บ่อึดดอกค่ะ อืมพอค่ะ มาตักใส่เลยเด้อค่ะ ตักเครื่องใส่เลยหอม อืม ต้องบ่อยากตำแหลกเด้อค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาปรุงกันเลย ชูรสจ้าหน่อยนึง เกลือค่ะ น้ำปลาร้าค่ะแซ่บๆนัวๆน้ำน้ำปลาร้านี่ล่ะ อืมมันสิเค็ม อืม หอมเลยล่ะ ปลาซิวนี่ก็สิไอ้เบ็ดไตออกนี่บ่เบ็ดค่ะต้องการขมลำ หอมๆแซ่บๆอืม แต่เราก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะค่ะผักอีตู่เราสิซอยก็ได้หรือว่าสิใส่เป็นยอดก็ได้เด้อค่ะ ผสมกับสิใส่เป็นยอดตอนห่อเดี๋ยวลิใบตองกัน อืมต้นกล้วยใหญ่เฮาบัดนี้เธอ สรุปแล้วเป็นกล้วยอีหยังเธอว่า
กล้วยตานีแค่
กล้วยตัวนี้ บ่เป็นกล้วยชนิดไหน
อืม
กล้วยที่เพิ่นเอาไปตำนะเห็นว่าน่ะหน่วยคือ ขี่มาบ้างไหมเนี่ยมันเห็นบอกขี่พวนเนาะเธอเนาะ
พี่พ่นสุก
เออ เขามาสิเด็ดเอาอยู่ค่ะ
ไปห่อกันครับพี่น้อง
อ๋อค่ะ
อืม
ไปอีกตัวห้องค่ะ
ใส่
หน่อยเขียดกับสิเต้นมากับสิใส่ไปนำกันแล้วเด้อ ก็บ่ได้ลีล้อว่าถ่าเจ้าเด้อเขียดเด้อ สิใส่เจ้าไปนำเด้ โอ้ยลืมพริกสดกันเด้อค่ะบึดนึงค่ะ
ใส่พริกสดเข้าไปครับ
ปึ๊บ เอา ใส่แบบแผ่นเด้อเนี่ย ปีบ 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 นี่ปีบปีบปีบไป กึบนี่ ตะแกรงใส่กันเด้อค่ะ
ปิ้งเชียร์มาเถอะ
ปิ้งแบบนี้เลยเด้อค่ะ
ไปครับพี่น้อง
สุกแล้วค่ะเอาหมกนี่ซะ
เออ
ปึ๊บ ไปดูนะพี่น้อง น้อง
นี่ครับ
หมกจนแห้ง <laughs> หมกจนใบตองแห้งพอดีนี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยฮ้อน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  อืม มาสิไข่เส้นนั่นฉันก็เลยจะได้ไข่เส้นนี่ ดูปะนะพี่น้องพูนะ โอ้
ปลาซิว
หมกปลาซิวค่ะเอาหมกหนึ่งก้อนเนาะกินเหมือนแล้วเขาก็ขางไฟไว้หันก้อนนี่ค่ะพี่น้อง
แน่น
นี่
ไปครับพี่น้อง
หมกปลาซิวจะเสริมค่ะ มาไปไหนค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
ครับพี่น้อง
มีอย่างแน่เธอบอกพี่น้องนะเมื่อนี่
ปิ้งหนูพี่น้อง
<laughs> ร้านเพิ่นเอาหนูมาให้ ร้านอันน้องมิ้วมันไส้หมู
มากับหมกปลาแล้วก็ขัวไก่ครับ
น้องมิ้วมันไส้หนูได้เนาะเธอเนาะฝากพี่น้องเบิ่งแน่เนี่ยพุ่นน่ะเป็นโต
แม่น เป็นชี
ปิ้งหนูในหูดำค่ะเขาเสริมก็จะกินนี่แหละนะค่ะ มีไอ้เนี่ย หมกปลาแซ่บแซ่บพี่น้องหอมหอมแล้วก็ได้ใจสุดๆค่ะอันนี้ยำบักแตงมาสั่น ตำบักแตงสูตรใหม่ มาเป็นแก้วค่ะใส่พริกผงบีบมะนาวใส่แล้วก็แล้วเลยเนี่ย อืมมาแล้วก็ปลากิโกค่ะปลากิโก ปลากิโกบ่เถอะบ้านเฮาเอิ้นอีหยังปลากิโกบ่
แต่ก็ของปลาขี้โกฮะ
รู้แล้ว
ถ้าว่าเพิ่นนักเลงนะเพิ่นอะไรกินนั่นหมู
บ่ <laughs>
เนี่ยไปเลยขี้โกอ่ะ
ปลากิโกจ้ะ อันนี้อย่างบอกพี่น้องนะลืม
ขัวไก่ครับขัวไก่สมุนไพรครับ
คล้ายๆเบื้องหลังคือผักกะเพราเนี่ยนะ
แม่น
เนาะ
จะเป็นขัว
อืม ย้อยกับบ่แม่นบ่
อืม
อืม มาแล้วค่ะ อืม อืม ได้รสชาติหมกฮวกพร้อม อืม แซ่บ หมกฮวกหมกนั่นหมกนี่หมกปั้นเฮาเนี่ยค่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ใส่บักพริกเข้าไปตัดเลี่ยนเอ้ยตัดขาวลง อืม ครับ ใส่บักพริกเข้าไปตัดขาว อืม อืม
ครับ
อยากหลายวะ
หาไกล อย่างที่ห้าที่หก
คนมักหนู แล้วนับเดือนคุณนะ
อืม
อ่าหกเดือนอะไรให้ไม่ได้กินนั่นบ้าง หรือว่าหนาหรือว่าหนูหาหกเดือน
ว่าคงจะเมื่อกิน ยังเกี่ยวเขา
อืม
แต่ว่าอยู่บ้านได้กินทุกมื้อ
หืม
แล้วไปบ้านได้กินทุกมื้อ
แม่นอยู่
กินตัวนี่ กินโกอยากพาไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
หนาคนนี่ละงูจะขึ้น จะรู้ว่าจะไปเอาเสือผู้ปีนี้ คุณชมเบิด
หืม
หนู
ผมแต่ อ๋อ น้องเลยเตี้ย
อืม
มาฟังนี่ป่ะ ฟังน้องเก้าไป
เอาอยากเป็นอยากแบบ
อืม อืมแซ่บ
จะไปจะบ้านพี่น้อง
แซ่บหลายเรื่องพี่น้อง เขียดตัวน้อยๆนะค่ะบ้านสาวเฉิ่มก็มีแล้วค่ะนั่งเหรอน่ะ หลายหลาย เขียดขาค้ำบ่เธอมันเอิ้นน่ะ นี่นะอันเต้นน้องแดงน้องแดงอยู่ภาคเขาเขาเนี่ย
อืม ใช่เหรอ
เขาเห็นมันกินนะ อืม อืม เมนูจากธรรมชาติ อืมตำบักแตงน้ำปลาปลาให้ยังเป็นสิ่งแซ่บ ผมบอกให้คลำแนวกินแน่ อ่ะรู้สึกก็อยากด้วยค่ะกินบ่ล่ะ ไก่
กินโดนอะไรมา
อืม แล้วตอนตอนกินหนูนะ มันเอาไปมาแบบ บ่คิดอยาก ให้บ่ได้รังเกียจอีหยังเลยค่ะเสริมเฮ็ดได้หมดเนี่ยแล้วเสริมขัวลอกหนังหรือว่าลกขนเนี่ยเนาะเท่านั้น ให้ได้หมด แล้วนี่เขาลอกกับมันมั่ง
เผา
เปล่า อืม อืม มาแล้วพี่น้อง น้ำนั่นกับมา หมกปลากันเงี้ยไปขายนะเนาะ
ทำไมเนี่ย
ไอ้แหละว่าเอาไปเอา น้ำมันน้ำล้นไฟนะพี่น้อง
บัดเดียวปลดไว้ไว้
ปีนี้บ่ค่อยได้ไปยกสะดุ้งย้อนอย่างเด้ค่ะ พี่น้องมาเกิดคอมเมนต์มาบอกอยู่ หางอื่นคือคือกัน ปีนี้น้ำอยู่ค่ะ น้ำบ่ขึ้นบ่ลงนะเหรอเนาะ
เนาะ
ปกติเนี่ย ก็ย้ำน้ำขึ้นก็ได้ยก ย้ำน้ำลงก็ได้ยก ปีนี้น้ำบ่ขึ้นบ่ลงค่ะน้ำอยู่โต น้ำสวยก็บ่บกปี
อืม อันบอกฮะ ให้จะแบบบอกว่าเนี่ย พอให้ไปแบบเขาแบบ โอเคกับโล
บ่า
อืม
มันเป็นคือโคกป่ะ
เป็นคนคนอยู่ที่ตุ่ม
อืม อาจจะเอาเลย
มันจอดเพลงแล้วจอดเกิงแบบเขาแล้วเนี่ย
โคกเอาเนาะ
เพราะว่าคิดไปแล้ว
อืม ปลาต้องเป็นกับขอบ
คือต่ำมั้ง
อืม เป็นกระต่ำ ใส่เกี๊ยวใส่ขิง อืม ปลาจิ้วแก้วปลาจิ้วอืม หางแดงบ้านห้อง หมกแซ่บ ต้มอยากอีหลี มันเป็นคล้ายๆปลาคอเนาะหรือว่าปลาเนาะ ปลาขี้โกนี่นะ
อืม
อุ้ย ว่าสันบ้านน่ะเกล็ดมันนี่ยังน่ะคือปลาคอสิล่ะแต่เห็นโตมันนี่เนาะ
อืม ครับ
เธอเคยเห็นปะ ฉันไม่ได้เข้าไปเบิ่งใน YouTube ซะละ
ให้ขึ้นมานี้ปลาที่โกน
อืม ปลาตากแห้งขี้โก <laughs> อืมแซ่บหลายเด้อพี่น้อง มาได้กินข้าวน้ำตาเต็ม อีกับปัวให้หน้าไปดองค่ะ ปูห่วยเนาะเท่าน่ะ
เอาแต่
แข็งดีแล้วก็มัน
ไหนนะ
เมื่อน้ำนะ แข็งดีแล้วก็มันปูห่วย อืม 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 อืม
อืมครับ
แซ่บหลาย
เลือดตัวนึงกูเดียว
คันกระดูกอันนั้นก็สิว่าเหลือนั่นเนาะ
อืม
คันกระดูกพ้อยเนาะ คนมากกันนั่นแหละเนาะค่ะมากไปมากมัน มากอันใดก็กินอันนั้นล่ะ
อืม คือบลมบวีได้ไหม
อืม
มันก็เหลือมไม่มันเนี่ย
เอาจื้อลืออยู่พี่น้อง อืม ไม่เห็นถุงบักแตง ย้อนต้องถุงบักง่าย อืม นี่แหละว่าจะไข่มกเดียวค่ะแซ่บไรกันเลยไข่สองหมก อืม
อืม
อืม พอละค่ะ
เป็นแซ่บๆพี่น้อง
อืม อืม
ฮ้อน
ห่อได้เลยพี่น้อง
บ่ล้มเลยต้นไม้บ่ติ่งเลยฮะ
ต้นไม้มิตรีค่ะว่ามีอันใดติ่งเลย สำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะกับพาพี่น้องมาเฮ็ดนี่แหละค่ะ หมกปลาซิวค่ะ หมกปลาซิวแบบใบตองกี้เอาจังซี่แบบอีสานบ้านเฮาแท้ๆเลยเนาะค่ะแซ่บแล้วก็หอมได้กลิ่นอายของหมกแท้ๆเนาะค่ะหมกแบบปิ้งแห้งเลย แบบนี้ล่ะค่ะ นายหูดำมันก็ได้หนูมาค่ะเพิ่นอยากหลาย หลานก็เลยมาให้โตนึงค่ะน้องมิวสิกเพิ่นไปใส่เนาะค่ะแล้วก็อันนี้ก็ <coughs> ขัวไก่เราเบิ่งใน YouTube เราก็เลยมาดัดแปลงมันบ่เถอะ
แม่น
ล่ะค่ะในขัวไก่แล้วเขาสมก็ได้เมนูนี่ช่วงนี้ก็กินปลากินอาหารเป็นปลาเป็นหยังไปก่อนค่ะ พวกเนื้อพวกอาหารทะเลก็บ่ได้กินหลายอันนี้ก็สิเป็นอาหารทะเลอยู่นี่เนาะ <laughs> ล่ะค่ะก็ค้ำไปแน่เนาะค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ